อ้าว เหลือมขนาด สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มาพบมาพ้อกับหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้เฮาก็สิมากินข้าวแลง
ยามแลงๆ กับลูกสาวสองคนคือเก่า กินข้าวแลงพี่น้อง อาหารแลงก็บ่มีหยัง อันนี้ไข่ลวก ลวกไข่ของลูกสาว
แล้วก็มีหน่อไม้
แล้วก็มีหน่อไม้เนาะพี่น้อง หน่อไม้ ภาษาอังกฤษฝรั่งบ่ฮู้เด้อ ฮู้แต่ว่าภาษาลาวเฮาว่าหน่อไม้ อันนี้แจ่วกะปิพี่น้อง
แซ่บ
ยามแลงๆ กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับลูกสาวสองคนพี่น้อง มา มาพี่น้อง เอาเลย ก่อนมาเบิ่งหมอกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้หมอบ้านนอกเด้อพี่น้อง
แล้วก็กดกระดิ่งนำ
มาเลยพี่น้อง แจ่วกะปิพี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง เบิ่งลองเบิ่งไข่ลูกสาว ไข่ลวกลองเบิ่ง
แซ่บ
แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บอีหลี
กินครับ หน่อไม้พี่น้อง คุยกับกะปิ แจ่วกะปิพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง อาหารบ้านเฮา อันนี้ลวกไข่ ลูกสาวเพิ่นมักลวกไข่ พอมันกินกะปิ หน่อไม้พี่น้อง ไข่หมูแข็ง มันลงมาแล้ว อาหารบ้านนอกเฮาพี่น้อง ต้มหน่อไม้ หน่อไม้กับแจ่วกะปิพี่น้อง เฮ็ดเองได้เนี่ย
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ แซ่บพี่น้อง กินข้าวยามแลงๆ บ่มีหยังกินหลายก็กินกับหน่อไม้พี่น้อง ช่วงนี้โควิด ไปหากินก็บ่ได้ ลงคลองก็บ่ได้ แม่น้ำคลองก็บ่ได้เนาะ ปิดหมดท่าก่อนพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ ขี่เฮือขี่แพก็ขี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นปิดท่า เพิ่นปิดท่าเพราะว่าย่านมีคนลักลอบเข้ามาประเทศลาวเฮา ย่านคนลาวเข้ามาแต่ไทยเนี่ยเขาลักลอบมาพี่น้อง ถ้าว่าบ่ได้อยากข้ามมาให้ข้ามใส่ด่านพี่น้อง มากักโตพี่น้อง ถ้าบ่ได้ลักมาก็ปรับใหม่พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิดท่าแล้วพี่น้อง เฮือแพบ่ให้มีพี่น้อง สกัดกั้นโควิดพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เรามาไข่ลูกสาวอีกก่อน ไข่ลวกพี่น้อง ไข่ลวก ลูกสาวเพิ่นมักไข่ลวกพี่น้อง ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ใส่กะปิคุย แจ่วกะปิ จ้ำแจ่วเผา มาเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ ยอดอ่อนๆ เลยพี่น้อง แต่แซ่บ แซ่บพี่น้อง เอาไปกินหน่อไม้ก็ถือว่าคักยามนี้พี่น้อง ฝากกดติดตามให้หมอได้เด้อพี่น้องเอ้ย ให้มัน 1,000 คนไวๆ พี่น้อง การระบาดของพยาธิโควิดพี่น้อง เฮ็ดให้คนเฮาเดือดร้อนหลายพี่น้องเอ้ย อาหารการกินก็เดือดร้อนไปฮอด หากินบ่ได้พี่น้อง ตลาดเขาก็ปิดพี่น้อง หากินได้แต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ว้าว อิ่มแล้วพี่น้อง เอาไป ฮ้อนพี่น้อง เพื่อซักออก เอ้า มันไข่ลวกเนี่ย ลวกไข่ กินแล้ว กินมาที่ไข่ ลูกสาวก็อิ่มแล้วพี่น้องนะ หมอก็จะได้อิ่มแล้วเถอะ อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะพี่น้อง อิ่มหมดทุกคนนะพี่น้อง เอาใหม่นั่งเดินน้อยหนึ่ง <coughs> ไข่กันน้อยหนึ่ง คลิปนี้ก็จะได้ลาพี่ลาน้องพี่น้องเลย พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ขอขอบใจพี่น้องเลย ไปอันนั้นมองดู กดไว้